พรุ่งนี้เนี่ยกระทรวงการคลังนะคะมีแหล่งข่าวเปิดเผยบอกว่าจะขอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลางค่ะรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นปี หกสาม วงเงิน สองหมื่น ล้านบาท มาเป็นค่าใช้จ่ายบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ว่างงานจากคำสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวของกทมและจังหวัดอื่น ก็คาดว่าจะมีประมาณ ห้า ล้านคน ผู้ว่างงานจะได้รับการแจกเงินคนละ สองพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สอง เดือน หรือได้รับคนละ สี่พัน บาทอันนี้เป็นมาตรการที่เปิดเผยออกมาอืม
อันนี้น้อยไป จริงๆยังต้องบอกว่าน้อยไป คือมาตรการพวกนี้เนี่ยถ้าเราดูฝรั่งเขาทำ อังกฤษเท่าไหร่นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สวีเดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนที่ปกติเคยได้รับ
อ่าแล้วจริงๆแล้วมันจะมีมาตรการที่เขาช่วยผู้ประกอบการด้วย
ค่ะ ใช่
อืม
ซึ่งมันควรจะช่วยผู้ประกอบการใช่ไหมว่าเพราะว่าเขาปิดเนี่ยเสร็จแล้ว มันมันลำบากแล้วด้วยแล้วก็คือว่าเขาต้องปิดตามคำสั่งรัฐแล้วหลังจากนี้เขาจะทำอะไรใช่ไหมอย่างเช่นร้านตัดผมเนี่ยช่วยไง ร้านเสริมสวยเนี่ย มันก็ควรจะพิเศษใช่ไหมฮะสมมติอ่าเฮ้ยหลังจากนี้พอคุณเปิดมาเราลดค่าไฟให้คุณหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่ไม่ใช่แค่ที่ลดค่าไฟ สามเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคือลดค่าไฟให้เขาเป็นพิเศษเพราะว่าเขาต้องปิดไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อะไรแบบเนี้ย
คือเรื่องนี้อ่ะสิ่งที่เราอยากเห็นคือเราอยากเห็นพิมพ์เขียวของมาตรการเยียวยาทางเศรษฐกิจระยะสั้นอันนี้ให้ครบวงจรว่าคนที่เป็นลูกจ้างตกงานระยะสั้นคุณเยียวยาเขาอย่างไรเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของรายได้ที่เขาเคยได้รับรัฐบาลสามารถดึงข้อมูลที่คุณคุยนักคุยหนาว่าคุณทำเรื่อง Big Data หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าคุณมี Big Data จริงอะค่ะก่อนที่คุณจะมีประกาศมาตรการป้องกันการระบาดปิดเมืองอะไรเหล่านี้ออกมาคุณต้องสามารถดึงข้อมูล Big Data นั้นออกมาแล้วจัดกลุ่มประเภทของลูกจ้างแรงงานได้แล้วว่าเป็นลูกจ้างกินเงินเดือนกี่คนเป็นลูกจ้างรับจ้างรายวันกี่คน
ค่ะ
แล้วคุณสามารถใช้หลักการเดียวกับเวลาคุณให้คนไปเสียภาษีเงินได้นั่นแหละว่าถ้าคุณมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเท่านี้เท่านี้ต่อปีแล้วมีลูกต้องเลี้ยงมีพ่อแม่วัยเกษียณต้องดูแลสัดส่วนที่คุณจะได้รับการเยียวยาจากรัฐเป็นเท่านี้เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณมีรายได้เหนือไปกว่าเท่านี้ไม่มีลูกไม่มีพ่อแม่ต้องดูแลคุณได้รับเงินเยียวยาเท่านี้เปอร์เซ็นต์ก็ใช้มาตรการการเสียภาษีเงินได้อะในมุมกลับมาเยียวยาคนเหล่านี้สิคะค่าแรงรายวันคุณจะเยียวยาให้เขาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ยิ่งคนเงินน้อยคุณจะเยียวยาเขาแค่
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่พอคุณอาจจะต้องเยียวยาเขา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่ดึงเอา Big Data ทั้งหมดแล้วก็เอามากางให้ประชาชนดูแล้วแล้วเรียกว่าเทข้อมูลออกมาเป็นตารางให้เรารู้แล้วเราจะได้รู้ว่าเราอะสังกัดของคนกลุ่มไหนที่จะได้รับความช่วยเหลือในมาตรการเยียวยาทางเศรษฐกิจชั่วคราวนี้เท่าไหร่และนี่เป็นมาตรการระยะสั้นมาตรการระยะระยะกลางมันก็คือการช่วยเหลือผู้ประกอบการคุณก็จัดประเภทผู้ประกอบการมาเลยว่าผู้ประกอบการเล็กกลางใหญ่ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมธุรกิจบริการ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีรายได้ต่อปีเท่าไหร่เสียภาษีต่อปีเท่าไหร่คุณก็ใช้มาตรการทางภาษีมุมกลับนั่นแหละมาเยียวยาเขาคุณจะงดดอกเบี้ยเงินกู้คุณจะให้เขาแบบหยุดชำระเงินกู้คืออันนี้มันต้องออกมาส่วนมาตรการระยะยาวในอีกสองปีข้างหน้าจะรื้อฟื้นประเทศยังไงยังไม่ต้องออกมาก็ได้ขอแค่ระยะสั้นกับระยะกลาง
คือ
ขอความชัดเจน
คือผมจะบอกอย่างนี้เลยว่า
ค่ะ
ปิดประเทศเนี่ย แทบจะปิดประเทศเนี่ย คุณต้องไม่ต้องการให้คนเดินทางในช่วงเวลานี้ คุณต้องทำอีกหลายเรื่องเลยอย่างเช่น งดจ่ายค่าน้ำค่าไฟ งดจ่ายบิลมือถือ
อืม
เพิ่ม Wi-Fi ให้คน หรือว่าลดสทชต้องไปออกมาตรการประเภทแบบลดค่าบริการอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมฮะ คนคุณให้คนอยู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยอ่า
กสทช รู้สึกจะลดค่าอินเทอร์เน็ตนะคะตอนนี้
แล้วทั้งหมดนี้อ่ะพี่ถึกมันออกมาออกมาเป็นมาตรการปลายทางไม่ได้ไง
เอออะไรพวกนี้แล้วคุณแบบ ผมเพราะผมบอกว่า เพราะผมบอกว่าคุณคุณจะไปให้แบงค์เนี่ยไปทำงานอยู่ในห้างเอาตกลงยังให้อยู่เปิดอยู่ล่ะ เขาเปิดเพื่ออะไร ทำไมคุณต้องให้คนไปทำธุรกรรม คุณก็ควรจะแบบแบงค์ให้แบงค์เขาเนี่ยใช่ไหมสมมติว่า ไอ้ที่มันเคยมีสิบแห่งอ่ะให้เขาลดเหลือเท่าที่จำเป็นสักสองแห่ง อย่างนี้ใช่ป่ะเขาจะได้ปิดเขาจะได้หยุดการทำงานไปแล้วไปทำงานที่บ้านได้ก็คือไอ้พวกไอ้ส่งบิลพวกอะไรต่างๆชำระหนี้ต่างๆคุณ ตีให้มันลดแบบช่วงนี้เว้นไปก่อนให้หมดใช่ไหมแล้วก็คือแบบอันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยแล้วก็คือแบบคุณต้องไปเพิ่มเน็ตให้เพิ่มอะไรให้ เอ่อทำไม ตามห้างนี่มีอะไรรู้ป่ะนอกจากแบงค์ที่สำคัญ ศูนย์ เอ ไอ เอส True Detect
ศูนย์จ่ายเงิน
ใช่ป่ะ ทำไมต้องเปิด ก็ก็หาทางให้เขาหยุดไปก่อนอะไรอย่างนี้พวกนี้มันต้องออกมาหมดเลยมันเป็นแพ็กเกจที่สำคัญถ้าคุณจะคิดว่า
แต่พวกนี้มันเป็นรายละเอียดและเป็นปลายทางมากพี่ถึกถ้าเขาคิดต้นทางไม่ได้เขาคิดปลายทางไม่ได้หรอก
ใช่ใช่แต่ผมยกตัวอย่าง คือเขาคิดพวกนี้ไม่เป็นเลยไง
คือต้นทางอ่ะเขาเขาต้องคิดจากต้นทางแล้วเขาต้องสางงบประมาณให้เราดู
คิดพวกนี้ไม่เป็นเลย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คุณผู้ชมให้รัฐบาลฟังเราแล้วเอาไป
ด้วยค่ะ ไม
คิดเป็นมาต่รกา
โอ้
ไม่ได้
รบ้าง
ยผม
หรอก
ก็ได้
ยกตัวอย่างมีอีกเยอะเลย
ไม่ได้หรอกเพราะว่าสิ่งที่เราเสนอ
คือเรายกตัวอย่างเนี่ย
สิ่งที่เราเสนอเนี่ยเป็นเรื่องกระจิบกระจอกเป็นเรื่องปลายทางมากคือถ้าคุณเป็นรัฐบาลคุณต้องคุณต้องทำแม้กระทั่งคุณต้องสางงบประมาณของปีนี้ใหม่
ถ้าตั้งต้นไม่ได้
ตั้งสัดส่วนของการใช้จ่ายงบประมาณใหม่
ใช่ ที่จริงมันต้องออกพรกโอนงบประมาณใหม่
เออเออเออ
ใช
ค่ะค่ะค่ะโอน
่
ออกพระราชกำหนดเลย
ระหว่างหน่วยงาน
คือมันจะมาอยู่ๆปล่อยเน็ตฟรีไม่ได้ปล่อยเน็ตฟรีมันปลายทางต้นทางอ่ะคุณต้องไปสางที่สำนักงบสางที่เงินงบประมาณสางไปที่แต่ละ
คือออกพระราชกำหนด
จะได้มีงบประมาณทำ
หน่วยงานว่า มันต้องสลับขั้วของ priority ของแต่ละหน่วยงานใหม่หมดเลยซึ่งถ้า
ค่ะ
ใช่
ไม่ไปเริ่มต้นแต่ต้นทางเราก็แค่มาพูดเรื่องปลายทางร้านนั้นต้องปิดไหมธนาคารต้องเปิดไหมอันนี้ต้องเปิดกี่สาขาอันเนี้ยรายละเอียด
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ใช่แต่ที่หลักเนี่ยที่มีคนเสนอคือตอนนี้คือ
อืม
ออกพระราชกำหนดเลย คุณมีความชอบธรรมที่ออกพระราชกำหนดนะฮะตอนนี้คือพรุ่งนี้ออกพระราชกำหนดโอนงบประมาณใหม่
ค่ะ
หรืองบประมาณใหม่หมดเลยใช่ไหมอะไรที่มันไม่จำเป็น
รื้อมาเขาก็บอกรื้อมาก็ไม่ถูกใจอีก
เออไม่คือคือรู้อยู่แล้วแหมจะรื้ออะไรล่ะ
อ้าว แต่ว่า
แต่ไม่ยอมรื้องบทหารใช่ป่ะไม่ยอมรื้องบความมั่นคงใช่ป่ะ
อันนี้เราไม่รู้
เออใช่ไหม
<laughs> แต่ว่าเจ้ากระทรวงการคลังคุณอุตตมะสาวนายนนะคะ
อ่ะค่ะ
คือตัวเนี่ย ก็ทำงานอยู่ที่บ้านโดนกักตัว สิบสี่ วันนะคะ โดนเซฟเข้าเซฟเฮาส์ไปอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าเรื่องคดีความที่มีคนมาบอกว่าคุณอุตตมะติดโควิด สิบเก้า เนี่ย ส่งทนายความค่ะ ส่งฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท ตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะ กรณีที่มีผู้เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียว่าคุณอุตมะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งไม่เป็นความจริง นำหลักฐานการโพสต์ข้อความเดียวกันเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม โดยมีผู้ถูกกล่าวหา สอง คน ใครเป็นคนโพสต์ต้องรู้ตัวนะคะ เป็นเพจและเป็น
คือ
Facebook ส่วนตัวค่ะ
ผมจะบอกว่าคุณอุตมะแกจะไปหาเรื่องกับชาวบ้านทำไม
นั่นน่ะสิ
ผมงงมากเลยคือเพื่อ
ไม่ติดก็คือไม่ติด
ไม่ติดก็คือไม่ติดแล้วคุณอุตมะเสียหายตรงไหน คือคุณอุตมะทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันทำอะไรให้ดีขึ้นกับคุณอุตมะ ผมยังคิดว่าถ้ามีคนไปแพร่ข่าวด้วยความเข้าใจผิดว่าเฮ้ยอุตมะติด เชื้อโควิด สิบเก้า คือเนื่องจากมันมีข่าวว่านั้นมันมีตำรวจติดตามใช่ปะ
ใช่
แต่ทีนี้ถ้ามีคนไปแพร่ข่าวอย่างนั้นคนก็จะเห็นใจคุณอุตมะอีกต่างหากว่าเฮ้ย รัฐมนตรีติดว่ะอะไรเงี้ยรัฐมนตรียังติดเลยน่าเห็นใจมากเลยคุณอุตมะคิดว่าถ้าคุณอุตมะติดเนี่ย คือคนที่ไปแพร่ข่าวนี่คือแช่งกันเหรอ
อื
ผมยังงงอยู่คือผมไม่คิดว่า
มันไม่
ม
มันเสียหายอะไร
ถ้า
นั่นน่ะ
เลยนะ
เขาไปโพสต์ค่ะว่าคุณอุตมะมีแผนจะยกเลิกสวัสดิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยมันที่มันเป็นผลเสียหายต่อต่อเออเรียกว่าอะไรอะหน้าที่การงานของคุณอุตมะก็พอเข้าใจได้แต่ถ้าเขาไปโพสต์ว่าคุณอุตมะติดแต่คุณอุตมะออกมาโอ้โหกินข้าวอร่อยแข็งแรงยิ้มร่ากลับมาทำงานตามปกติก็จบไง
สิคะ อันนั้นน่าเสียหาย คุณธน
คือ
ไม่ได้
กร
คือผมผมขำตรงนี้ว่า
เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ในขณะที่รัฐบาลเนี่ยตัวเองก็มีปัญหาเรื่องการสื่อสารสับสนเนี่ยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังถูกถล่มเนี่ย กลับไปหาเรื่องแบบที่จะแบบว่าเอาเรื่อง fake news คือ fake news ถ้าคุณทำทำเนี่ยทำได้ถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเออใหญ่โตร้ายแรงใช่ไหมอย่างเช่นอุ้ย
ค่ะ
ผู้ว่ากทมจะประกาศปิดเมืองโฆษกรัฐบาลบอกไม่ใช่ค่ะอะไรงั้นอ่ะ
อันนั้นเฟกไหมคะ
นั่นมันนั่นมันใหญ่โตร้ายแรงเลยนะ
อันนั้นกระทบนะคะ
อะไรนะคือนั่นมันกระทบนั่นมันทำให้คนแตกตื่น
แล้วรองโฆษกก็บอกว่าปิดจริง
แล้วทำให้คนแตกตื่นแล้วต้องไปแห่เข้าห้างกันอะไรเงี้ย อันนั้นนะเฟกร้ายแรงเลยนะไม่รู้ใครเฟกอะผมไม่รู้
และสุดท้ายก็ปิดจริง
อันนั้นเป็นปัญหาเป็นผลกระทบกับประชาชนมากใช่ไหมแต่ไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยคุณจะไปหาเรื่องกับเขาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้คนด่ารัฐบาลมากขึ้นอีกนี่เห็นบอกว่า
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณ
เขาจะไปแจ้งจับใครอีกนะ
บอกว่าจับคนที่โพสต์ Facebook ว่าไม่มีการคัดกรองโควิดที่สนามบินค่ะอันนี้ถูก
ที่ศิลปินที่มาจากสเปน
ใช่ที่มาจากสเปน
จับแล้ว
จับแล้วถูกพรบคอมนะคะ
ไปจับถึงบ้านเลยเหรอ
ค่ะ เป็นชาวภูเก็ตเนี่ย โดยบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่จากกองบังคับการปราบปรามเข้าจับกุมที่บ้านพักเลย
อ๋อนี่ความผิดร้ายแรงถึงขนาดไปล่าล่าหัวเขาลากคอมาเลยเหรอฮะ
เออ ดูสิคะ
แล้วแล้ว
การที่เขาโพสต์ว่าเขาเดินออกมาเนี่ยนะฮะ
เออ
โดยไม่มีการคัดกรอง
ไม่มีการตรวจคัดกรองเนี่ยมันเป็นความผิดร้ายแรงที่ถึงขนาดบอกว่าผิดพรบคอมคือสร้างความ วิบัติฉิบหายให้ประเทศนี้เหรอฮะ
อืม
อันนี้งงมาก
อะไรที่เขาเตือนนี่ไม่ผิดเหรอ แล้วไปหาว่าเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าไม่มีเทอร์โมสแกนคุณไปอ่านอีกรอบหนึ่งฮะเขาโพสต์ตามไปงานเขาบอกว่าเขาไม่ได้โง่ขนาดไม่รู้ว่าไม่มีมันมีเทอร์โมสแกน เขารู้ทุกที่มันมีเทอร์โมสแกน
อ่า
คือเขาบอก
ตอนที่เขาเดินทางไปเนี่ยนะฮะเขาก็เดินทางไปเนี่ยเขาเขาก็รู้ว่า มันก็ออกอย่างเงี้ยออกง่ายทุกท่าทุกสนามบิน ที่เขาไปตอนตอนตอนทั้งตอนไปตอนไปถึงสเปนอะไรต่างๆมันก็ออกง่ายหมด แต่เขาบอกว่าพอตอนเขากลับจากสเปนเนี่ย
ค่ะ
ทั้งที่สเปนแล้วก็ทั้งที่ที่ไหนนะที่ไปเปลี่ยนเครื่องเนี่ย ทุกที่มีเจ้าหน้าที่ตรวจหมดอะไรหมดคือแบบเนี้ยแต่พอของมาถึงของเราเนี่ยกลายเป็นทำไมเดินออกมาโดยไม่มีเจ้าหน้าที่ตรวจเลย แล้วก็เดินออกกันไปหมดเลยแล้วก็คือตกลงคุณจะกักคนกักตัวอะไรหรือเปล่าก็ไม่มี
อืม
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้ว ทั้งคุณอนุทินก็ไปหาว่านี่โพสต์บ่อนทำลาย แล้วพวกตมพวกอะไรต่างๆก็ไปโวยวายเขา
ค่ะ
คือคือความจริงแล้วเนี่ยเขาเสนอแนะเนี่ยถูกแล้วแล้วก็ดีแล้วแล้วถามว่าวันรุ่งขึ้นเกิดอะไรขึ้น วันรุ่งขึ้น ไปบอกว่า ใครที่นี้คนไทยแม้แต่คนไทยทั่วโลกเลย
โดนต้องโดนกักตัวหมดเอาใบรับรองแพทย์
ใครจะเข้าประเทศเนี่ย ต้องมีใบรับรองแพทย์
ใช่
ยิ่งวุ่นหนักเข้าไปอีก
ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนนี้ที่เขาโพสต์ว่ากลับมาจากสเปนแล้วไม่ได้รับการคัดกรองเขาบอกเขามีเจตนาอยากจะให้มีการคัดกรองเท่านั้น
ค่ะ
และสุดท้ายเขาโดนคุมตัวมาที่ปอทเมื่อตอน
อืม
สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนพี่ถึก
อันนี้คือเป็นความผิดเลวร้ายเอาตัวขึ้นมากรุงเทพ
อืม
ลากคอมา เพื่อให้ตำรวจเอาผิด
ค่ะ นั่นแหละค่ะ
แล้วไม่ได้แล้วจะประกันตัวป่ะหรือว่าคืนนี้ขังไว้ที่ปอท
ค่ะ เดี๋ยวเราตามข่าวกัน
นี่คือรัฐบาลที่บริหารงานห่วยแล้วไปเอาผิดกับคนที่เขาประจะ เสนอข้อเท็จจริงบอกเรียกร้องให้คุณแก้ปัญหา